กระแปะดีบุกหรือเหรียญดีบุกมีส่วนผสมของดีบุกและทองแดงออกใช้แทนเบี้ยหอยสมัยรัชกาลที่สี่ มีลักษณะพิเศษเพื่อสะดวกในการซื้อขายแลกเปลี่ยนคือ ด้านหนึ่งมีตราแผ่นดินรูปพระมหามงกุฎ อีกด้านหนึ่งมีรูปช้างในวงจักรและอักษรไทยบอกราคา พร้อมทั้งอักษรอังกฤษและอักษรจีนรวมอยู่ด้วยกัน กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนไว้ว่าเหรียญดีบุกอัดแปดอันเป็นเฟื้อง เหรียญโสรสสิบหกอันเป็นเฟื้อง เหรียญดีบุกอัดโสรสนิยมใช้กันแพร่หลายแต่พบเหรียญปลอมที่เรียกเงินแดงระบาดในตอนปลายรัชสมัยจนต้องเลิกใช้เมื่อขึ้นรัชกาลที่ห้า กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย